ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้มีรถคูโบต้านะครับ L5018 ตัว DT นะครับมารีวิวทดสอบระบบการทำงานนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับลมหนาวมาแล้วนะครับเย็นๆเลยนะครับวันนี้นะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 60 ตัวนี้จะรอเล่มทะเบียน 60 วันทำการนะครับก็มีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับแต่ก็กำลังจดเล่มนะครับอยู่ที่ขนส่งอยู่นะครับคันนี้นะครับก็จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นมีใบดันนะครับแล้วก็จะเป็นหางพวน 5 ใบนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับก็ไปตามสภาพนี้เลยนะครับรถสีสันสวยเดิมนะครับคันนี้เดี๋ยวเก็บสีคันล่างให้นะครับ แล้วก็มีซีลเดือยหมูนะครับที่รั่วอยู่นะครับรถถือว่าแห้งดีนะครับสวยนะครับสภาพยางโดยรวมนะครับยางหลังอยู่ที่ประมาณ 85% ครับยางหน้าประมาณ 70% ค่อนคัดเดิมนะครับ รถคันนี้ใช้งาน 2,000 นะครับ 2,100 ชั่วโมงนะครับดูสีสันห้องโดยสารครับ แผ่นหลังคาไม่มีแตกนะครับก็จะมีแตกอยู่มุมซ้ายหน่อยนะครับมุมซ้ายหน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะแต่งให้นะครับ ด้านท้ายนะครับเป็นแขนหลังแบบก้ามปูครับ ท้ายสวยนะครับท้ายเดิมๆเลยครับยังไม่ทันได้ล้างนะครับนี่ซีลล้อยังไม่เคยแกะเลยครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับซีลล้อฝาไฮนะครับเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็หางนะครับตัวนี้จะเป็น หางพวน5ใบนะครับ ผานตัวนี้นะครับเราสามารถปรับเป็นบุกเบิกได้นะครับก็สามารถยกเป็นผาน3ได้นะครับผาน 2 in 1 เขาเรียกนะครับทะเบียนนี้ครับ2133บึงกาฬนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 091-861-1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063-313-0447 นะครับมาดูสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี50 แรงม้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด4สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เชิญชมรีวิวการทำงานครับ กับช่างน้อยสายดันครับ ใครที่ชอบนะครับ L5018 นะครับรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นนิยมนะครับของคูโบต้านะครับ ใช้งาน คล่องตัวครับ ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ การ service นะครับ ได้ทั่วประเทศไทยครับตัวนี้นะครับราคานี้เราแถมท่อซิ่งให้นะครับราคานี้เราแถมท่อซิ่งให้ แรงมากๆครับ วันนี้ไม่ชนตอนะครับเอากองดินก็พอแล้วนะครับดูโฟวินนะครับว่าลั่นหรือเปล่านะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ ก็จะมีหวีดหน่อยๆนะครับจะมีเสียงหวีดวีดๆหน่อยๆ โอเค หมุนเลย เอาท้ายนะครับทำงานปกตินะครับน้อยมาชักปอกออกให้พี่หน่อย มาบเดิน ก็ปกตินะครับ เต็มๆนะครับเอาท้ายเต็มๆนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับขึ้นปกตินะครับ โยกล้อครับ นะครับอันนี้คือลูกหมากเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับไดชาร์จเดิมนะครับคลัตช์เดิมนะครับไม่เคยตัดท่อนนะครับรถถือว่าแห้งดีครับมีจุดรั่วซึมแค่จุดเดียวคือตีนเดือยหมูนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ โยกเลยนะครับ เป็นการเช็ครถไปเนินพักในตัวด้วยนะครับ ไม่ดันนะครับ เครื่องไม่ในนะครับเครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับท่านใดที่สนใจนะครับราคาเพียง 445,000 บาทนะครับสำหรับ L5018 ตัว DT รถจดทะเบียนปี 60 คันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใครที่อยากเข้ามาชมสินค้านะครับหรือโทรติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 091-861-1191 นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดปุ่มติดตามนะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับเรายังมีรถไถและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหลากหลายคันนะครับมารีวิวทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ